เกมของเสือขาวครับ เพชรปทุมนั้นถือว่ามาแรงมาดีครับเสียเปรียบตัวเล็กฟอร์มอาจจะสะดุดหน่อยครับ ก็แดงร้อนขึ้นมาครับน้ำเงินลงไปนิดนึงครับมาเจอกันพอดีแล้วครับคู่นี้เอาครับ ใครจะลงตัวกว่ากันครับน้ำกับเนื้อเนื้อซ้าย ขวาก็เริ่มโต้เข้มข้นเลยครับคู่นี้ ผมว่าน่าจะตีแปลงครับอยู่ที่ใครโดนเท่านั้นครับอาวุธเริ่มแรงแล้วครับคุณพิเชษฐ์
อ้าวใส่กันยับครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แข้งซ้ายของเสือขาวนะครับแหมเตะแบบสายโค้งครับ เพชรปทุมไม่สนครับเล็กกว่าแต่ว่าใจใหญ่ครับเอาออกแข้งลงล่างมา ถอนให้สั้นลงก่อนครับถอนลงมาก่อนครับโอ้โหฟันศอก เอาโอ้ยหวาดเสียวครับเมื่อสักครู่นี้ต่อยท้องทีนึงอ้าวโดนศอกขึ้นมามาดิโดนต่อโดนที่ต่อที่ใครจะอยู่ใครจะไปคุณเชื้อชัย
มีดึงมีโยกมีสวนมีโต้ครับ แน่ๆครับแฟนๆหน้าจอช่อง 24 True4U มีหวาดเสียวครับแบบนี้ เอาครับ ซ้ายไปขวาล่างขวามา คนละเม็ดคนละคำคนละแข้งครับหลุดอีกแล้วครับ ครับเริ่มจะมั่นใจแล้วค่อยๆขยับขยับสร้างจังหวะไปครับคุณเป๊กกี้เพชรปทุม
มานี่ครับมวยไทย5ยกครับโอ้โหแข้งขวาแม่พันลูกหม้อนะครับเล็กจริงๆ แม่แต่เล็กแล้วงานคุณภาพครับแข้งขวาของเพชรปทุมซ้ายเสือขาวเสือขาวเอาแม่โดนขวาอีกแล้วครับแม่ไม่คืนซ้ายนะครับ แม่ทีมงานพี่เหลี่ยมสินปุว่ายังไงครับพี่ต้อม
โอ้โห
แม่ซ้ายไม่ออกนะครับ แม่เสือขาวนี่มันต้องเตะซ้ายต่อยซ้าย แม่มาออกมานี่เตะซ้ายสวยนะครับเสือขาว เสือขาวแทงเขาซ้ายทีครับแม่ตอนนี้ทีมงานแม่บอกลุยแล้วครับเชิงไม่สนไม่ต้องลุยแล้วครับไม่ต้องฝันแล้วครับตอนนี้แทงเขาซ้ายดีโอ้โหโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซล
โอ้ย
แม่โดนเต็มๆครับ
ไหวหรือเปล่าครับช็อตนี้โดนหนักแล้วนะครับเพชรปทุมมาพยายามจะกัดฟันบวกขวา ไม่ให้ออกจากมุมไม่ให้ออกจากสามเหลี่ยมครับเสือขาวจัดเต็มแล้วครับ ทีมเสียต้อมสั่งลุยแล้วโอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับคุณพิเชษฐ์
โอ้จัดเต็มเลยนะครับเรียกว่าครบเครื่องต้มยำนะครับมาเท้าเข่าศอกต่อเข้าไปครับ โอ้ตอนนี้เพชรปทุม ยุบเฉยเลยครับยุบเฉยเลยกลับมาได้ไหม เอาละครับตอนนี้อยู่ที่เสือขาวครับกดดัน
อ้าว
เพชรปทุมเอาเล็กขึ้นมาเอามา
เร่งเยอะเหมือนกันนะเสือขาวเร่งเยอะนะคุณพิเชษฐ์
อย่าแม่ไม่แน่นะเอาไม่แน่โอ้โหดูนี่ห่ม
ชุดเดียวกับสจเปียกชุดเดียวกับนายกวอครับลุ้นกันต่อครับ สนุกจริงๆครับชื่นชมครับมาตั้งใจต่อยนะครับแบบนี้แพ้ชนะไม่รู้น่าจะมีภาคต่อไปหรือเปล่าคุณพิเชษฐ์มันๆแบบนี้
ดูภาคนี้ก่อนนี่หักลบลงไปครับแหมเสือขาวลูกแข็งแรงครับ พร้อมๆกับเสียงเชียร์บอกทีบทีบหักออกไปออกแข้งซ้ายตอนนี้เอาเลยเพชรปทุมต่อยท้องเอากวาดลงไปครับ เอาละครับโมเมนตัมเริ่มจะมาเขาเรียกว่ากลับมาสู่เกมคุณเบกกี้กลับมาสู่เกม
เอา กองเชียร์ ว่ายังไงครับเพชรปทุมโอ้โหขยับมาช้าเกินนะครับแม่เสือขาวนี่ตีเข่าไป3 ทีแล้วครับอ่ะเอาคิดช้าอย่าทำช้าสิ มันต้องขยันหน่อยเอาแบบหมดต่อยมาเลย
แม่มุดออกมาจะพยายามจะสะบัดแล้วต่อยนะครับ เสือขาวแกก็มีทุกเม็ดทุกลูกจริงๆครับ ต้องชมนะครับเพชรปทุมแกสู้นะครับ เล็กกว่าแต่ว่าได้กระดูกครับแต่ว่าโอ้เจอลูกบิดลูกป้ายแบบนี้แม่ น้ำเงินไปแดงแดงไปน้ำเงินครับนี่ครับคือการให้เกียรติครับมิตรภาพมวยไทยครับคุณเป๊กกี้ครับ
ครับ อ่ะกรรมการ บนเวทีนะครับ ก็ สมานเทียมดีครับหยิบใบจากคิดสันเดชพัชระเนียมพาแล้วก็วิเชียร นาคเอกครับชูมือให้เสือขาว อาจศึกมวยไทยนะครับเก็บชัยชนะเป็นไฟท์ที่6ติดต่อกันนะครับ